ขอแนะนำวิทยุธรรมะสุขีรุ่นปุ่มใหญ่นะครับคำถามคือแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะฮะทำไมเห็นราคามันต่างกันที่นี่ทำไมแพงกว่าอันดับแรกต้องบอกว่าของเราเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับเป็นของแท้ตัวแบตเตอรี่จะนานกว่าปกตินะครับเป็นรุ่นปุ่มใหญ่ที่เป็นรุ่นใหม่หน้าจอจะเป็น แอล อี ดี บอกระดับแบตนะครับใช้ง่ายมากเปิดเครื่องปุ๊บเล่นเลยนี่ครับเปิดเครื่องมาเขาจะเล่นธรรมะเลยนะครับ
กล่าว
สามารถเพิ่มเสียงตรงนี้ได้
เรียกว่าคนพาล
ลดเสียงเพิ่มเสียง
หนึ่งคนพาลมีอาการสาม
มีครบทั้งบทสวดมนต์เทศนาธรรมนิทานธรรมะเรื่องเล่าธรรมะเพลงธรรมะดนตรีบำบัดในเครื่องเดียวเลยนะครับฟังเพลิดเพลินมากนะฮะ
ของเขา ความพยาบาท ความโกรธ
อ่าเหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะเพราะว่าเปิดง่ายเล่นง่ายนะครับอ่ามีตัวกล่องแพ็กเกจมีตัวคู่มือมีตัวเล่มสารบัญบอกลำดับธรรมะให้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวสายชาร์จอยู่ในชุดนะฮะสามารถชาร์จได้เนาะเนี่ยเราเสียบชาร์จเหมือนเราชาร์จโทรศัพท์มือถือเลยนะฮะรุ่นนี้ผลิตพิเศษแบตจะนานกว่าปกตินะครับสูงสุด สิบแปด ชั่วโมงมีช่อง ยู เอส บี สามารถเสียบฟังแฟลชไดรฟ์เพิ่มเติมได้นะฮะกรณีที่ลูกค้าต้องการฟังอะไรเพิ่มเติมมี เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะช่องกระจายเสียงออกช่องเสียบหูฟังก็มีนะครับกรณีที่ต้องการฟังคนเดียวไม่ต้องการให้รบกวนคนรอบข้างมีตัวเสาอากาศสามารถเปลี่ยนโหมดฟัง เอฟ เอ็ม ได้อ่ามีตัวสแกนหาคลื่นอัตโนมัตินะครับมีปุ่ม M ตรงนี้ใช้เพื่อเปลี่ยนโหมดเวลาเราต้องการฟัง เอฟ เอ็ม หรือฟังธรรมะแล้วก็กดตัว M ไว้หรือจะกดฟังซ้ำบทเดิมก็กดตัวนี้ฮะเป็นสัญลักษณ์หมุนๆตรงนี้อ่าหมุนวนบทเดิมเป็นต้นก็สนใจก็สามารถทักแชทอ่าหรือกดที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างได้เลยนะครับ
ติดสาม คือความเพ่งเล็งลักของของเขา
สำหรับวิทยุธรรมะสุขี
ความพยาบาท ความโกรธผูกเวรเขา
โทสังสัพพปาปังวินัสตุ โยโทโสโมหะจิเตนะธัมมัสมิงปะกะโตมยา ขมถะเมโทสัง